ร้อยชายก็ร้อยเทคนิค เพราะฉะนั้นของขวัญจะเปิดปากง้างวิธีการสีของหนุ่มเหล่านี้ค่ะ ว่าเขาจะมีวิธีการเปิดเกมรักและปิดเกมรักยังไงบ้าง และหนุ่มในร้านนี้ใครจะเป็นคนบอกกับคุณเอาเป็นว่าของขวัญจัดให้ค่ะ
What's going on?
ภารกิจ check rating ในวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากทางร้านให้เรามา check rating ไปดูกันสิครับว่าหนุ่ม hip ร้านเนี้ยจะมีคนไหนเข้ามาคุยกับสาวๆกันบ้าง
ขอโทษนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอโทษนะครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อเคยมาที่นี่หรือยังอะครับ
อะไรนะคะ
เคยมาที่นี่หรือเปล่าครับ
ไม่เคยค่ะครั้งแรก
อ๋อไม่ได้ผมมาที่นี่ผมไม่เคยเห็นคุณเลย
มาจากไหนคะเนี่ย
อะไรนะ
หลุดมาจากไหนคะเนี่ย
อ๋อเมื่อกี้นั่งอยู่โต๊ะข้างๆครับ
อ๋อเหรอไม่ได้ทันสังเกตมานั่งยังไม่ได้มองใครเลยพอดีมาเจอเพื่อนนะคะเพื่อนเขาทำงานที่นี่ แล้วพอดีชวนมา ไม่ได้มาปาร์ตี้อย่างนี้นานแล้วค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อโปรโตซัวครับ
โมเตอร์ซัว
โปรโตซัวสโลปาโลเลสโลโตเต่าโซสโลอัว
โมเตอร์ซัวเหรอ
yeah
แม้แม้แม้วิธีการแนะนำตัวของพี่โปรโตซัวเนี่ยแนวมากๆสักเกือบฟังไม่รู้เรื่องเลยนะครับ
ชื่ออะไรดีอ่ะแกยินดีที่ได้รู้จัก
ชื่ออะไรครับ
ขวัญค่ะแล้วอยู่ดีๆทำไมกล้าเข้ามาคุยเนี่ย
ฮะ
อยู่ดีๆทำไมถึงกล้าเข้ามาคุยด้วยเนี่ย
เห็นโต๊ะมันว่าง
รู้งาน รู้งานถูกจังหวะ
อ่าฮะ
น้องก็ยังไม่มีแฟนนะ
When I met you last night, baby,
วันนี้มาเป็นแก๊งสาวโสด
of your gap.
น้องของขวัญออกตัวว่าโสดสักขนาดนี้แล้วคุณพี่จะนั่งโยกหัวอย่างเดียวเลยนะครับคุณพี่
สาวสาว Powerpuff Girl
Tickle up, lady.
สองคน
But now I take it all back.
แล้วปกติฟังเพลงแบบไหนอะครับ
เยอะค่ะเป็นคนที่ชอบฟังเพลง ฟังทุกแนวค่ะตั้งแต่เติร์ดฮิปฮอปบอสซ่าแจ๊สฟังหมด
เล่นดนตรีเป็นปะ
เคยมีช่วงหนึ่งที่เห่ออูคูเลเล่แต่ก็ ไม่ถึงไหน
เออ
แต่ว่าจะชอบร้องเพลงชอบเต้นมากกว่า
อ๋อ
เราได้เป็นดีเจกับเขาปะ
เปล่าไม่ได้เป็นดีเจเป็นแรปเปอร์
แรปเปอร์ ก็แรปเก่งดิ
ครับ พอได้พอได้
แรปให้ฟังหน่อยดิท่อนหนึ่ง
ได้
แรปอะไร
ให้อยากให้พูดคำว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวใส่ให้เลย
อยากจะพูดอะไรกับเปาบ้างอะ
อยากจะพูดอะไรกับคุณอ่ะ
อะไร
อ่ะผมก็อยากจะพูดอะไรกับคุณพูดอะไรก็ได้แค่ให้มันเป็นภาษาไทยให้ผมได้มองตาคุณแล้วสื่อเข้าไปถึงในหัวใจอ่ะนี่นะโมโซซัวอยากจะรู้กับคุณว่าคุณเป็นใครคุณจะชื่อขวัญแล้วคุณก็บอกผมไป น้องคุณเขาก็กินข้าวกับไข่อันนี้นะครับกินข้าวกับไข่เจียวคุณบอกว่าเขาเป็นโสดก็เพราะว่าเขามีคนเดียวใจเขามีดวงเดียวก็คงไม่แบ่งไปให้ใครพอถึงวันที่ผมคงจะมาแล้วเขาก็คงจะให้ไปอ่าอยู่กับพี่ขวัญนะอยู่กันหลายวันนะเราก็แรปกันต่อไปก็แรปด้วยแรปภาษาไทยเพราะว่าไม่เคยจะออกไปที่นอกประเทศไทยพาสปอร์ตไปยังไม่มีแต่ผมมีพอร์ตอยู่ที่หัวใจ
เย้ สุดยอด
ถ้าพี่แรปเก่งขนาดนี้แล้ว check rating ว่าอัดคลิปลง YouTube แข่งกับพี่แรปเอกได้เลยนะครับเนี่ยเจาะเจาะว้าว
Compton and Long Beach together now you know you in trouble.
เวลาแบบ ตอนที่ร้านปิดอ่ะบางทีก็จะแบบว่าพอปิดร้านแล้วก็แรปแรปกับพี่กบถ่ายวิดีโอ เอาอัพลง YouTube
เอ้ยเดี๋ยวเขาไปติดตาม วันนี้ได้รู้จักร้องเพลงแรป
ครับ
ไม่เจ๋งมากอ่ะ เป็นไงบ้าง
วันนี้เริ่มมาแล้วเริ่มเมาแล้วดูดูดู
เมื่อกี้ยังเห็นนิ่งๆอยู่เลย
ตอนนี้เขาโดน
ค่อยๆขึ้น
โดนรุ่นพี่เขาบังคับให้กิน
เย็นสบายว่าวเป็น
ดื่มไปเยอะแล้วยัง
ว่าวตัวเล็กพี่ต้องคอยเช็คสาย
เมาง่ายไหม
ก่อนจะขึ้นน้องต้องรีบชักอย่าให้ศีรษะเดี๋ยวจะหกล้มได้
ขวัญเป็นคนเมาง่าย
ชักพี่บอกว่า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 ชวนน้อง
เคยได้ยินเพลงนี้ปะเคยฟังเพลงนี้ปะ
อ่า
เอ อ
พี่เล่นว่าวจุฬาส่วนน้องอย่าเล่นว่าวกระเป๋า พี่เล่นว่าวจุฬา
ที่ถามน้องของขวัญว่าเคยฟังเพลงนี้หรือเปล่าคือพี่เนี่ยจะชวนน้องของขวัญไปเล่นว่าวใช่เปล่าครับ
แล้วจะไม่เหงา
มีสุรามีนาลีแต่สตรีไม่มีก็ได้อะ
เออ
เอ้ยมีสุรามีดนตรีนาลีไม่มีก็ได้
ก็มีเพื่อนอ่ะไม่เห็นเป็นไรเลย มีแฟนตอนแบบเหงาๆไม่ดีหรอก มันต้องแบบให้เราแบบพร้อมอ่ะให้เราแบบ เรา happy ตัวของเรา เอง
This is the original
งั้นพี่ก็คงพร้อมที่จะมีแล้วใช่ไหมครับเนี่ยเลยเดินมานั่งกับน้องของขวัญแบบนี้น่ะพอแฟนลี่
แล้วมันจะมีคนมาเอออย่างนั้นมันจะโอเค
แต่ว่าแบบว่าเป็นคน friendly อ่ะแบบ
Young guy go oh yeah.
ขวัญว่าเป็นคน friendly ไม่ได้ใครแบบคุยแบบเพื่อน
ที่ถามน้องของขวัญว่าเคยฟังเพลงนี้หรือเปล่าคือพี่เนี่ยจะชวนน้องของขวัญไปเล่นว่าวใช่เปล่าครับ
แล้วจะไม่เหงา
มีสุรามีนาลีแต่สตรีไม่มีก็ได้อะ
เออ
เอ้ยมีสุรามีดนตรีนาลีไม่มีก็ได้
ก็มีเพื่อนอ่ะไม่เห็นเป็นไรเลย มีแฟนตอนแบบเหงาๆไม่ดีหรอก มันต้องแบบให้เราแบบพร้อมอ่ะให้เราแบบ เรา happy ตัวของเรา เอง
This is the original
งั้นพี่ก็คงพร้อมที่จะมีแล้วใช่ไหมครับเนี่ยเลยเดินมานั่งกับน้องของขวัญแบบนี้น่ะพอแฟนลี่
แล้วมันจะมีคนมาเอออย่างนั้นมันจะโอเค
แต่ว่าแบบว่าเป็นคน friendly อ่ะแบบ
Young guy go oh yeah.
ขวัญว่าเป็นคน friendly ไม่ได้ใครแบบคุยแบบเพื่อน
Oh oh.
น้องมันเขินมันไม่เคย
โอ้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 
รู้สึกว่าเริ่มมาแล้วเหมือนกัน
เอ้ยมาแล้วดิ
มานานยังเนี่ย
แต่ผมเมาผมไม่ละลานะผมเมาแล้วผมเมาแรป
ถ้าพี่เมาแล้วพี่จะแรปแล้วพี่สนใจที่จะเมารักหรือเปล่าครับพ่อนักแรป
แต่ว่าเริ่มเมาแล้วใช่ไหมอาการมันมาแล้ว
เพลงมันเพราะต้องขยับหน่อย
อ่าชนหน่อยแล้วกัน
ขยับไปสักนิดขยับไปสักหน่อยแค่ขยับวันละนิดแต่ขยับขยับบ่อยๆแต่ถ้าเกิดว่าไม่ขยับระวังเดี๋ยวคุณจะเป็นง่อยอ่าผมไม่ได้ว่าคุณอย่าเพิ่งหาว่าผมหน้าปากพลอยแต่ผมแล้วค่อยๆพูดไปผมไม่พูดดังแต่ผมแล้วค่อยๆพูดไปผมไม่พูดเร็วเพราะผมแล้วค่อยๆพูดไปถ้าเกิดคิดว่าผมพูดไม่ดีก็บอกให้ผมหยุดพูดไปอ่ะ
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะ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  ไม่ชอบอ่ะ โปรเจกต์
คุณได้กินแต่ผัดขี้เมาแต่เขาได้กินไข่เจียวคุณได้คุยกับผมอย่างสุขเขานะเขาน่าคุยกับผมคนเดียวคุยกับตัวเองคุยกับคนเดียว
มั่ว
บอกให้คุณขยับบอกให้คุณขยับออกกำลังออกกำลังแล้วจะไม่ปวดหัวปวดขมับขยับอยู่ดีกว่าถ้าเกิดไม่ขยับก็ต้องไปหลับเพราะว่าคุณอาจจะเหนื่อยจากการทำงานก็เลยต้องพักก็เลยต้องผ่อนดื่มเหล้าสักนิดสักหน่อยอย่าคิดว่าคุณนะคออ่อนเพราะว่าเรานะคงจะไม่เป็นไรเพราะคุณมากับเพื่อนสุดท้ายพอบอกกลับบ้านไปสบายใจนอนกลับมาแล้วก็ตื่นขึ้นมาพรุ่งนี้แล้วเป็นวันใหม่อย่าไปเครียดอย่าไปสนใจถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณเหงาคุณไม่มีใครอย่าบอกว่าคุณจะมีผมมันก็ไม่เป็นไรอ่าคุณจะมีผมหรือคุณจะมีใครก็ไม่เป็นไรก็บอกว่าไม่เป็นไรสุดท้ายให้อยู่กับตัวเองให้ได้แล้วคุณจะเป็นสุขใจไม่ว่าชีวิตจะมีใครหรือว่าจะไม่มีใคร
อ่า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  yeah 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 กำลังมันเลยอ่ะ
เอ้ยขยับหน่อยดิ
ตั้งแต่ถ่ายรายการ Check Rating มานี่เป็นการจีบสาวที่ใช้ทักษะภาษาได้ cool มากๆเลยนะครับ
อะไรนะ
เขาเก่ง
ขอคิดก่อนขอคิดก่อนถ้าจะจีบยากต้องคิด
เฮ้ยจีบไม่ยากหรอก
จีบไม่ยากหรอกครับเพราะพี่จีบนะไปเยอะและ
อะไรนะ
Acting like grown-ups, don't even try to hide 'cause the spot
ใช่มันต้องสัมผัสต่อๆกันมันก็มันก็ไหลมาเรื่อยๆเอง อะไรนะ ก็ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ปกติทำให้สัมผัสแล้วมันก็เพราะดีไง ถ้าไม่สัมผัสมันก็เหมือนพูดไปเรื่อยๆเออแบบพูดไปเรื่อยๆพูดไปไม่มีใครสนพูดไปทำไมอย่าไปสนให้มันสัมผัสมันก็เหมือนพูดไปเรื่อยๆไง เออแต่ถ้ามันสัมผัสมันก็จะเหมือนแบบว่า
แต่เขาเก่งอ่ะ
เคย เคย ใช่ ใช่ใช่ใช่
เอ่อ น้องพลอยครับ พี่ว่าไม่ต้องไปแรปแบบพี่เขาก็ได้นะ สงสารพี่เถอะ
เคยจริงเคยจริงแบบว่าเมาแบบเมามากๆอ่ะ แล้วพอไปคุยกับทุกคนก็คุยเป็นแรป แล้วเขาก็ถามว่าเฮ้ยแบบเป็นอะไรพูดธรรมดาก็ได้ไม่ต้องเป็นแรปคือเหมือนเราแรปไม่หยุดเลยไงจนเขาแบบเฮ้ยพูดธรรมดาได้ปะ
มันเป็นสไตล์อ่ะ
เออ
โคตรยาก
จากที่นั่งคุยกันมาตั้งนานไม่ทราบว่าพี่ปวดคอหรือยังครับ พี่โปโตเสือ
แล้วพรุ่งนี้ทำอะไรอะคะ วันหยุด
พรุ่งนี้ ไม่ได้ทำงานประจำอะครับ ไม่ได้ทำงานออฟฟิศก็อยู่บ้านเป็นแรปเปอร์อยู่บ้านแต่งเพลงแค่ยังไม่ได้ปล่อยเพลงลงวิทยุ แต่ว่าเดี๋ยวก็มีทำรายการกับพี่ก๊อฟฟักกิ้งฮีโร่ครับ ทำรายการกับพี่ก๊อฟ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปเขียนสคริปต์ตอนเย็น มันแบบมันไม่มีวันหยุดแบบตายตัว วันไหนมีงานก็ไป วันไหนไม่มีก็อยู่บ้านทำเพลง
เอาละครับคุณผู้ชมก่อนที่พี่เขาจะปวดคอไปมากกว่านี้เราไปเฉลยกันดีกว่าไปดูสิครับว่าพอแรปเปอร์คนนี้เขาจะทำหน้ายังไงเมื่อรู้ว่าเรามา check rating
เอาละค่ะ ตอนนี้ อยากจะบอกว่าคุณคือผู้โชคดี ที่มานั่งร่วมรับประทานนอนดื่มร่วมพูดคุย แต่เสียดายยังไม่ขอเบอร์
เป็นคนไม่มีเจ้าของไม่มีใครอยากมองสถานะมันฟ้องว่าฉันนั้นยังไม่มีใคร เป็นคนมีความรักแต่ไม่เคยได้ใช้ จะมีใครบ้างไหมช่วยมาเมตตาฉันที
แต่ต้องบอกคุณตรงๆนะคะว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นผู้ชายที่แรปได้สุดยอดน่ารักสุดยอด ขอให้คะแนนไปเลย แปดสิบห้า คะแนน เย้ แต่ว่าที่ไม่ให้เต็มร้อยอาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่ขอเบอร์เราเหตุผลเพราะอะไรอะคะ
มีแฟนแล้ว
ฮะ
มีแฟนแล้ว
มีแฟนแล้วแต่ก็อยากจะเข้ามาคุย
เอ ออแบบอยากรู้จักเป็นเพื่อน
อยากรู้จักเป็นเพื่อนไปเรื่อยๆแหมถ้าเป็นผู้ชายที่ตรงประเด็นจริงๆเลยนะคะเอาเป็นว่าวันนี้นี่ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ให้พวกเราได้มา check rating แล้วขอมอบนี่เลย Allure Magazine ให้ค่ะ
ขอสรุปบทจบภารกิจ Check Rating ในวันนี้ หนุ่ม hip มีสไตล์ all four step แรปทุกเม็ดเช็ดทุกคำดูหรรษา พอแรปเปอร์ดูท่าดีทุกลีลา แต่พลาดท่าโดน check rate What's up man?
นี่แหละค่ะ รายการ Check Rating สารคดีชีวิตชายที่สาธยายด้วยความสวย sexy ของคุณผู้หญิงหวังว่าถ้าคุณได้ชมรายการดีๆ แบบนี้แล้วก็คำว่าแห้วคืออะไรคุณจะเกิดไม่เป็นอีกต่อไปค่ะ และคุณสามารถชมความแสบซ่าร้ายแรงแบบนี้ได้ทางช่อง zaa Network จะต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าเราเนี่ยขอฝากบริการดีๆ อย่างบริการ check rating ไว้หน้าข้างล่างนี้เลยค่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยของขวัญเนี่ยกับพลอยเนี่ยต้องขอตัวนะคะ ไปปาร์ตี้สนุกสุดเหวี่ยงกับ Yo What's up Hip Hop Party Tonight ต่อก่อนดีกว่านะคะ แล้วคราวหน้าเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไป check rating ที่ไหน ต้องติดตามชมให้ดีๆ แต่ตอนนี้นะคะ ราตรีสวัสดิ์นะคะหนุ่มๆทั้งหลาย Good night แบบ Love you.
เบื่อเป็นคนธรรมดาที่โลกไม่จำได้
น่ารักครับ ก็ก็ก็ดีนะ ก็ฝากผู้ชายนะฮะ เห็นผู้หญิงน่ารักน่ารัก เห็นโต๊ะว่างอย่างนี้ก็ต้องระวังให้ดี ดูคอยดูว่ามีกล้องหรือเปล่านะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเนี่ยนะฮะโดน check rating อย่างนี้ เขินเลยฮะ
มองสถานะมันฟ้องว่าฉันนั้นยังไม่มีใคร เป็นคนมีความรัก แต่ไม่เคยได้ใช้